สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องแคทริยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านคุณเต่าฟลาวเวอร์ 043 811 826 รับจัดดอกไม้สด ดอกไม้แห้งทุกชนิด ช่อ กระเช้า บายศรี ขันหมาก ห่อของขวัญ ของชำร่วย พวงหรีด ดอกไม้ในงานพิธีต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ จำหน่ายดอกไม้ ปลีกส่งราคาเป็นกันเอง 1/2 ถนนติวานนท์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรศัพท์ 085 011 1353 ไลน์ 087 634 7571